สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่นะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตถามชื่อคุณแม่หน่อยได้ไหมครับคุณแม่ชื่ออะไรครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับแม่
ชื่อเอี้ยงค่ะ
อ๋อครับครับผมก็คือคุณแม่เป็น
จ้ะ
คุณแม่เป็นครอบครัวเดียวกันกับพี่บัวกับปู่สมใช่ไหมครับคุณแม่
จ้ะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ
อ๋อครับครับผมเห็นคุณแม่เป็นร่างของน้องส้มฉุนกับน้องกุมารด้วยใช่ไหมแม่
จ้ะ
อ๋อแล้วเป็นที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมคุณแม่ถึงได้เป็นร่างทรงอะครับแม่
ก็ แม่เคยแต่ก่อนแม่ เป็นคนจิตอ่อน เป็นคนจิตอ่อนแล้วองค์ คนนี้เข้าคนนี้เข้าทีนี้ เขาก็เลยไม่ให้แม่รับเขาบอกว่ามันจะอันตรายกับแม่ แต่ทีนี้แม่ก็ไปลา ครูลาองค์ที่ว่าแม่กลัวรับไม่ได้แม่ก็เลยไปลานี้ ทีนี้พอแม่มาเกิดมันไม่สบาย
ครับ
แม่เป็น3 วัน ไม่สบายเกือบตายอ่ะ
ครับ
ทีนี้แม่ก็นึกถึงพี่ชายแม่ ให้เขามาให้แกมาทำให้ก็อันนี้ก็ยกครูยกอะไร นี้องค์เขาก็มาอยู่กับแม่ ทีนี้ กลางคืนแม่ก็นอนฝัน แม่ฝันว่า มีเด็ก2 คนตกบ่อ แม่ก็เลยไปช่วยเขาขึ้นมา แล้วหนูก็มาอยู่กับแม่หนูมาอยู่กับ
อ๋อ
หนูอะ
ครับ
หนูเป็นลูกแม่แม่เคย ออกหนูเคยแท้ง เป็นกระรอกหนู มีพี่น้อง2 คนช
อืม
ื่ อทองจูกับทองเงิน เป็นลูกกอก
อ๋อ อ๋อแล้วหนูให้โชคให้ลาภให้แม่ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ให้แม่ตลอด บางทีก็ยังมันจะขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งบางทีมันก็ถูกตรงตรงมันถูก3 งวดแล้วพองวดที่2ที่3ก็เงียบเพราะว่าแม่เขาไม่ค่อยอยู่บ้านแม่เขาไปแต่ไร่
อืมครับแล้วหนูอยู่กับแม่มานานแล้วใช่ไหมครับ
หนูอยู่กับแม่มานานแล้วค่ะ
อืม ครับ ก็คือหนูเป็นลูกสาวของแม่ใช่ไหม
เป็นลูกชายเขาเป็นลูกชายของแม่
อ๋อ ครับผม
เป็นลูกชายของแม่ที่แม่เสียเข้าไปตอนนั้นแม่ท้องเขาได้2-3 เดือนแล้วก็แท้ง แล้วก็ผ่านมาอีกปีหนึ่งแม่ก็แท้งอีกแท้งไปสองคน แล้วทีนี้แม่ก็ฝันว่าเขาตกโบนแม่ก็ไปช่วยเขาขึ้นมาเขาก็มาอยู่กับแม่ตั้งแต่นั้นเขาก็มาอยู่กับแม่
อ๋อ
ทีนี้ พอแม่ไม่สบาย พอแม่ไม่สบาย แม่ก็เอาองค์ของเขาอ่ะแม่เอาไปไว้ที่วัด เขาก็ไม่อยากไปหรอกแต่ตอนนั้นแม่ยัง น้องยังเล็กอยู่เพราะว่าแม่มีลูกคนหนึ่งมีสองคนเนี่ยคนเล็กมันยังเล็กอยู่แม่กลัวแบบดูแลไม่ได้ดูแลองค์ของแม่ไม่ได้แม่ก็เลยตัดสินใจ เหมือนแม่ ไอเขาเรียกอะไรนะถวายไอ ให้เชิญเขาออกอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้พอพี่ชายแม่เข้ามา ยกครูมานั่นให้แม่ทำให้แม่แม่ก็เลยทีนี้ ทองจุกเขาก็เลยอยากมาอยู่กับแม่อีกเขาก็เลยมาอยู่กับแม่ มาอยู่สองคนเลยค่ะ
อ๋อครับครับแม่อยู่มากี่ปีแล้วครับแม่
ก็ อยู่อุ้ยอยู่กับปีหนึ่งแล้วค่ะ ประมาณปีหนึ่งแล้ว
ครับ
ที่มาอยู่กับแม่ แต่วันนั้น วัน2-3 เดือนนี่แหละ พอดีพี่ชายเขามาก็เลยเล่าให้เขาฟังและเล่าว่า เออมีกุมารเขาจะมาอยู่กับแม่ ทีนี้ พี่ชายพี่สาวก็เลยบอกว่าให้ บอกครูของตัวเองว่าขออนุญาตให้ทองจุกมาอยู่กับแม่ถ้ามาอยู่กับแม่ ทำให้แม่ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ทำให้แม่มั่งมีสีสุข แล้วก็ให้มาอยู่กับแม่แต่ถ้ามาไม่ดีแม่ก็ไม่ให้มาแต่ถ้ามาดีก็ให้ครูอนุญาต ให้เขามาอยู่กับแม่ตั้งแต่นั้นเขาก็มาอยู่กับแม่เลย
ครับ แล้วตั้งแต่เขามาอยู่กับแม่แล้วบอกเลขถูกบ่อยไหมแม่
ก็ถูกบ่อยอะค่ะ ถูกส่วนมากแม่จะไม่ค่อยได้ออก ไม่ค่อยได้บอกใครบอกแต่หลานสาว
ครับ
หลานสาวกับพี่สาวพี่ทางแฟนนะคะ
อ๋อ ครับครับผม
เพราะว่าแม่ไม่ได้เอาให้เขาซื้อเยอะแม่ก็ให้แต่ลูกหลานซื้อ
ครับ
เพราะว่าแม่ไม่รู้จัก ลงเฟซลงอะไรอย่างนี้อะจ้ะ
อืมครับครับผม แสดงว่าส่วนใหญ่ก็บอกแต่ลูกหลานแล้วก็คนใกล้ตัวตลอดเลยใช่ไหมแม่
จ้า
อืมครับ
ส่วนมากก็มีแต่หลานเหลมาขอถ้าแม่มาบ้านเขาก็ขอ
ครับ
เขาก็มาขอ
ที่น้องบอกถูกติดติดกันเลยเคยถูกกี่งวดครับแม่
ก็ถูก ตอนงวดนั้นมันออก70แล้วก็80แล้วก็มันมาออก40
ครับ
จ้ะแต่งวดแรกอ่ะเขาให้เลขใหญ่
ครับ
แต่ว่ามันเขาไปออกเลขละ
อืม
จ้ะ
ครับ
แต่บางคนเขาตามเขาก็ถูกถ้าเขาไม่ตามเขาก็ไม่ถูก
ส่วนใหญ่น้องจะบอกเป็นต่างประเทศหรือว่าเป็นรัฐบาลไทยครับแม่
เป็นส่วนมากน้องเขาจะบอกค่ะ
อืมครับ
แต่ทีนี้ทองจุกเขาก็บอกว่าถ้าอยากได้เลขรัฐบาลต้องขอทองเงิน
ครับ ก็คือในลักษณะเวลาน้องจะมาบอกจะมาแบบเมื่อกี้เลยใช่ไหมแม่
จ้ะเวลาน้องเขามาเวลาแม่คุยอย่างนี้ถ้าเขาอยากมาเขาก็มาแล้วเขาก็จะบอกเลขก็บอกเลขที่น้องให้เขามี ไม่ลำบากนะคะ
ครับ
แต่ บอกแม่แม่ซื้อไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ให้ร่างซื้อ
อืม
หนูไม่ให้แม่ซื้อหนูจะให้พี่น้องเขาซื้อ
อ๋อครับแล้วงวดนี้ได้ตัวไหนครับ
งวดนี้เขาให้45เอ้ยเขาให้25ค่ะ
25
จ้ะ
อืมครับ
งวดนี้น้องเขาให้25
ครับผมคือว่าน้องน้องก็จะไปไปมามาแบบนี้ใช่ไหมครับแม่
น้องเขาก็อยู่มีร่างของน้องอยู่แม่ซื้อร่างน้องให้อยู่
ครับ
เวลาแม่ไปไหนน้องเขาก็จะไปด้วย
อืมครับ
เวลาแม่ไปได้อย่างเงี้ย แม่ก็ต้องเรียกน้องเขาไปด้วย แล้วก็แม่ก็จะบอก ทางบ้านบอกทางเนี้ยให้ปู่ที่อยู่ปกปักรักษาบ้านแม่ แล้วน้องเขาก็จะไปกับแม่
ครับ ก็คืองวดนี้น้องเขาบอก25ตัวเดียวใช่ไหมแม่
จ้ะ วันนี้น้องก็ให้เลขลาวเพราะว่าพี่สาวเขาโทรมา เขาขอโชค
ครับครับผม
พอน้องเขาเขียนให้เขาก็เลยบอกว่าอุ้ยเลขตรงกันเลย
อืม ครับ
เลขตรงกับน้อง
ครับครับผม ก็คือเอาประเทศก็ได้ไปรัฐบาลไทยก็ได้อย่างงี้ใช่ไหมแม่
จ้ะ
อืม
ก็แล้วอันนี้ก็แล้วแต่โชคนะคะ
ครับ ครับผม
อันนี้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับครับผมอันนี้แล้วแต่บุญบารมีของ FC เลยเนาะ
จ้าก็อยากให้ FC ทุกคนได้ โชค ในวันนี้นะคะ
ครับ ปกติน้องเขาจะบอกแค่ตัวเดียวแค่นี้ใช่ไหมแม่
น้องเขาบอกว่าเขาจะบอกแค่สองตัวนะคะ
อ๋อ
ยัง ไม่ถึง ยังไม่ถึงต้องที่จะบอกสามตัวนะคะ
ครับครับผม
ส่วนมากน้องส่วนมากเขาจะแต่เลขของเลขไทยของรัฐบาลนี่เขาส่วนมากเขายังไม่ขอ อีกอย่างแม่ก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะแม่จะอยู่แต่ไร่
ครับ ถ้างั้นใกล้ๆวันเดี๋ยวแอดมินจะโทรหาคุณแม่ใหม่นะครับ
จ้า
ครับครับผมเผื่อน้องมาบอกเป็นเลขรัฐบาลไทย3ตัวอย่างเงี้ยครับแม่
จ้า
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปให้ คุณแม่แป๊บนึง
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของน้องกุมาร25นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ยังไงก็ต้องฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเผื่อน้องมาให้เพิ่มเติมนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ